เราจะไปกินขนมถ้วยโบราณที่อัมพวา เออไม่ใช่ มันไม่อยู่ที่อัมพวา มันอยู่ราชบุรีนะคะ ก็เลยจะลองชิมอันนี้ก่อนว่ามันอร่อยแค่ไหน แล้วจะได้แบบไปเทียบกับของที่ราชบุรีได้ว่าของที่ราชบุรีนะคะ อร่อยแค่ไหน อันไหนอร่อยกว่ากัน นี่นะคะมาถึงร้านเจ๊แป๊ะ ขนมถ้วยโบราณที่บางแพราชบุรีนะคะ มีขนมหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ได้มีแค่ขนมถ้วยนะ นี่เราเข้าร้านไม่ได้นะคะ ก็ถ่ายจากข้างนอกเอา ก็อันนี้คือขนมที่เราสั่งมาลองดู แคะจากถ้วย สุดปัง สุดปังนี่ไม่ใช่แป้งใบเตยนะจ๊ะ
สุดปัง
แบบโบราณนะคะ จะกินให้ดู ในระหว่างที่ฝนกำลังตั้งกล้องนะคะ เพื่อนแนนของฝนนะคะ เหมาหมดถาดไปแล้วค่ะ ห้าถ้วย ยังไม่ได้กินเลยฝนยังไม่ได้กินเลย นี่นะคะ มาแล้วขนมถ้วยของเรา
ซึ่งซึ่งแนนก็อิ่มไปแล้ว กินไม่รอกันเลย คนได้ป่ะอันนี้ให้ดู
ใกล้นะคะ แคะเองกินเองฟินเวอร์ แคะให้ดูใกล้ๆดีกว่า ว้าย แป้งหนึบมากทุกคน เดี๋ยวนะ มันไม่ขาดออกจากกัน มาทั้งถ้วยเลยจ้ะ เออ จะได้กินไหมนะ จะคว่ำไหมนะ ดูความหนึบของมันนะคะทุกคนนี่ หวังว่ากล้องจะโฟกัสนะเนี่ย เราก็มองไม่เห็นแล้วเนี่ย กินให้ดูเลย ทุกคน ดี หวานน้อยมาก คือแบบ
กะทิแบบ หน้าแบบ จึ้งมาก
ดูดิ ดูดิ กะทิเค็มอ่อนๆนะคะ กำลังดี
กะทิดี
แป้งไม่หวาน ทุกคนกินเข้าไปเถอะ ห้าถ้วยพอเหรอ
อิ่มโวยพร
กินอีก กินอีกนะคะ เป็นแบบโบราณจริงๆนะ ไม่ ไม่มีกลิ่นใบเตยมากวนใจใครที่ไม่ชอบใบเตยนะคะ จัดไป ดูดิ พูดไปก็น้ำลายไหลไปด้วยนะ ถ้าเทียบกับทองสมิธอะนะ ทองสมิธอะ
คนละแบบ
เขาเข้มข้นกว่า แป้งเขาจะนวลเนียนกว่า กะทิก็จะแบบ ไม่รู้ ดูดิ คือ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ อันเนี้ยหน้ากะทิมันจะเป็นแบบเราจะเห็นมีรอยแบบนี้ใช่ไหม เป็นปุๆปะๆแต่ว่า ของทองสมิธอะ คือกะทิเขาเนียนนวล มากละมุน คืออันเนี้ยด้วยความที่มันราคาถูก ฝนก็ไม่รู้นะเรื่องส่วนผสมหรือว่าอะไรมันเป็นยังไงอะ แต่ว่าด้วยราคาเท่านี้กับรสชาติแบบเนี้ย กินไปเถอะค่ะ
อืม
ส่วนทองสมิธใครว่าแพง เธอเอ้ย มันก็มันสมราคาจริงๆ
สม
มันสมราคา มันอร่อยสมราคานะคะ กินค่ะ
คนละแบบเนอะ
อืม
คนละแบบเพราะว่านั้นมันเป็นแบบใบเตย
ใช่ รสชาติมันเข้มข้นหมายถึงของทองสมิธนะ อันเนี้ย กินเรื่อยๆ ถ้วยที่สี่ กินทีละครึ่งถ้วยนะคะ กินคำเล็กๆไม่ได้ ไม่อร่อย แป้งเขามีความหนึบๆจริงๆนะเมื่อกี้ ตอนที่ตักมาจะเห็นว่ามันแบบ มันหนืดขึ้นมานะ บอกไม่ถูกอ่ะเมื่อกี้ไม่รู้ว่าเห็นเปล่าอ่ะ นุ่มๆหนึบๆนะคะ แป้งเขาจะมีความแบบ นุ่มๆเด้งๆอ่ะเห็นปะเห็นความเด้งๆของมันไหม เนี่ย เนี่ย มันจะไม่เละๆอ่ะเห็นไหม อ้าวแล้วมันก็เลอะแล้วก็กินไม่ไปเราอีก
ไปอีกแล้ว
ห้าถ้วย
ไปอีกแล้วอีกแล้ว
อิ่มเดี๋ยวอ้วน
โอ้โห
เดี๋ยวต้องไปกินข้าวต่อไงทุกคน
แล้วก็แกะแกะอันที่ซื้อมากินต่อ
เราไปฝากที่บ้านเขาคงไม่ได้ฝากอ่ะหมดก่อน โอเคนะคะ นี่คือ ขนมถ้วยร้านเจ๊แป๊ะขนมถ้วยโบราณบางแพราชบุรีนะคะเผื่อใครจะมาชิมนะมากันได้นะคะ ไปก่อนละ